อาจารย์คะล่าสุดค่ะมีความเคลื่อนไหวมาค่ะอาจารย์ก็คือว่าพรรคเล็กเนี่ยเตรียมย้ายไปร่วมกลุ่มกับร้อยเอกธรรมนัสนะคะก็มีจากรักผืนป่าประเทศไทย2เสียงนะคะพลังชาติไทย1เสียงประชาภิวัฒน์1เสียงครูไทยเพื่อประชาชน1เสียงพลเมืองไทย1เสียงก็เป็นเหล่าพรรคจิ๋วต่างๆค่ะอาจารย์ยกเว้นคุณมงคลกิจนะคะประกาศตัวเป็นฝ่ายค้านค่ะ
อ่า ครับ
คุณมงคลกิจปรากฏว่าเตรียมไปร่วมงานกับร้อยเอกธรรมนัสเช่นกัน ปรากฏว่าพรรคเล็กเนี่ยเตรียมไปอยู่กับคุณธรรมนัสหมดเลยค่ะอาจารย์เป็นข่าวล่าสุดที่ออกมา
อืม โอ้ อย่างนี้
ก็สำหรับผมนะฮะก็ที่ผม
ถ้าอย่างนั้นที่คุณอาจารย์ธนพรทำนายไว้ว่าน่าจะไปสู่ไอ้การยุบสภามันก็อาจจะเป็นไปได้ขึ้นมาเหมือนกันนะ
ครับคือวันนี้นะฮะ
อันนี้เป็นปัจจัยค่ะเชิญเลยค่ะอาจารย์
ครับคุณกอย่าคุณพลอยฮะคือวันนี้อย่างที่ผมบอกนะฮะว่าจริงๆเนี่ยเป็นที่รับรู้กันในสภามานานแล้วว่าพรรคเล็กๆเนี่ยนะครับ ท่านก็ได้รับการสนับสนุนจาก ท่านธรรมนัสนี่แหละ นะครับแล้ววันนี้เนี่ยนะครับพรรคเล็กๆนี่เองเนี่ยรัฐธรรมนูญใหม่บัตร2ใบนะครับพรรคเล็กๆก็ต้องหนีตายเหมือนกันใช่ไหมฮะอาจารย์สุขุมเพราะนั้นตอนนี้คุณธรรมนัสมี21นะครับผมเป็นพรรคเล็กผมมี1เสียงกับ2เสียงเนี่ยผมก็ต้องรีบไปอยู่ครับนะครับเพราะว่าถ้าเกิดหัวหน้าพรรคซึ่งได้รับการเลือกตั้งมาแบบปัดเศษเนี่ยนะครับไปอยู่พรรคใหญ่เนี่ยผมไม่รู้ว่าจะมีลำดับปาร์ตี้ลิสต์อยู่ในลำดับไหนใช่ไหมครับแต่ตอนนี้มันเริ่มต้นด้วย21ใช่ไหมครับแล้วมาเติมอีกเนี่ยประมาณ10กว่าเนี่ยนะครับเพราะนั้นหัวหน้าพรรคเหล่านี้นะครับรัฐธรรมนูญบัตร2ใบเนี่ยนะครับที่กำลังจะออกมาในอีก
ครับ
3-4 เดือนเนี่ยมันก็เป็นโอกาสของพรรคเล็กๆกลุ่มนี้เช่นเดียวกันที่จะมีที่ยืนในทางการเมืองต่อ
อืม
นะครับผมถึงเรียนว่าเวลาเราบวกตัวเลขเนี่ยมันจะเริ่มจาก21แล้วหยุดนิ่งเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะในความเป็นจริงเนี่ยนะครับมีการ
ค่ะ
มีสาขาของ21ท่านเนี่ยอยู่อีก10กว่าท่านนะครับ
ค่ะ
อืมค่ะถ้าขออนุญาตบวกลบคูณหารนะคะตอนนี้จาก11พรรค11เสียงใช่ไหมคะ9พรรคที่ไปกับคุณธรรมนัสเนี่ยมีอยู่
ครับ
9พรรคทั้งหมด10เสียงค่ะมีเสียงเดียวพรรคเดียวที่ไม่ไปก็คือนายแพทย์ระวีมาชมาดลเพราะว่าเคยมีความขัดแย้งกับคุณธรรมนัสในช่วงลงมติอภิปรายไม่ไว้วางใจเพราะฉะนั้นตอนนี้นับได้คร่าวๆก็31เสียงไปแล้ว
ครับ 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 ใช่ครับ ตอนนี้31เสียงแล้วครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้า31เสียงเนี่ยนะครับถ้าท่านนายกนะครับเป็นอย่างที่ท่านอาจารย์สุขุมว่าเนี่ยนะครับก็คือสมมุติไปอยู่พรรคเศรษฐกิจไทยนะครับแล้วก็ท่านพลเอกวิทย์สมมุตินะครับท่านเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย
อ่า
ก็เป็นไปได้ครับที่การต่อรองโควต้ารัฐมนตรีเนี่ยนะครับก็จะต้องท่านนายกก็คงต้องคิดหนักนะครับเพราะว่าสัดส่วนไป31แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
เพราะนั้นจะ 2เก้าอี้หรือเปล่านะครับแต่เป็น2เก้าอี้แบบ
ค่ะ
อ่า
2ว่าการหรือว่าจะเป็น1ว่าการ2ช่วยอะไรมันก็จะเป็นสูตรแหละฮะก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าผมเห็นด้วยกับท่านอาจารย์สุขุมว่าท่านนายกยังมีเวลาอีก30วันคุณธรรมนัสก็มีเวลาอีก30วันแต่ถ้า11โทษนะฮะ10ท่านนี้มารวมเนี่ยนะครับก็ฟันธงได้เลยครับว่าไม่ไปร่วมกับพรรคที่มีอยู่แล้วแน่นอน
ครับ
ก็ต้องเป็นพรรคใหม่แหละนะครับจะพรรคไหนก็เดี๋ยวว่ากัน
อ่า อ๋อ
ค่ะเท่าที่เราเห็นตอนนี้นะคะก็ยังไม่วายค่ะยังมีคุณผู้ชมสงสัยอยู่นะคะอาจารย์ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทั้งหมดที่เราเห็นเนี่ยเป็นละครลงใหญ่เพื่อเรียกอำนาจต่อรองหรือเปล่าสุดท้ายมันยังมีโอกาสที่จะกลับไปจูบปากกันเหมือนเดิมไหมคะกลายเป็นทองแผ่นเดียวกันเหมือนเดิมอาจารย์มองว่ายังไง
ผมก็ยังสงสัยว่าจะเป็นละครนะครับ
<chuckles>
ผมว่าการที่จะตกลงกันออกแบบยกกระบวนแบบนี้นะ มันต้องมีข้อตกลงกันว่าให้ออกเป็นอิสระแล้วคุณจะไปไหนอ่ะคงไม่ใช่ปล่อยเสรีหรอก นะเพราะนั้นตรงนี้บิ๊กป้อมอาจจะเป็นคนกำความลับไว้ว่าไอ้การปล่อยเช่นนี้บิ๊กป้อมอาจจะเป็นคนรับประกันไว้ว่าไม่เป็นอันตรายต่อการที่จะ
ค่ะ
เสถียรภาพรัฐบาลนะ ไม่งั้นบิ๊กป้อมก็คงไม่เป็นที่เคารพนับถือของคนที่อยู่กับรัฐบาลตอนนี้
ครับจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ
งานเนี้ยผมเอาย่อๆนะครับเป็นการแตกแบงค์พันของลุงป้อมครับ
อ๋อ
นี่พูด
ครับ
เพราะว่าพรรคไหนก็เรียกว่าพรรคป้อมน้อยกันนะคะอาจารย์
ตรงๆเลยนะครับประเด็น ถูกฮะถูกฮะประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าหนึ่งในพรรคพลังประชารัฐก็สงบเรียบร้อยลุงป้อมก็เป็นหัวหน้าพรรคใช่ไหมครับ
อืม
สองพรรคที่จะเกิดใหม่อีก31ที่เนี่ยนะครับก็เป็นพรรคซึ่งแตกแบงค์พันมาจากลุงป้อมเพราะพูดตรงว่าเหตุการณ์เมื่อคืนน่ะ
ครับ อ่า
ถ้าไม่ได้เตรียมกันกับลุงป้อมเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกครับลุงป้อมท่านก็อายุเยอะแล้วท่านจะมานั่งประชุมในดึกๆดื่นๆเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
อ่านั่นสิ อ่าแล้วก็ตกลงกันได้
นะครับเมื่อวานเนี่ยมันคือการจัดฉากแน่ๆในการจะแตกแบงค์พัน
ข้อสำคัญด้วย
นะครับแล้วพรรคเล็กเนี่ยก็สมประโยชน์นะครับสมประโยชน์คือว่าก็ได้เส้นทางเดินต่อในทางการเมืองเพื่อเตรียมรับกฎหมายเลือกตั้งฉบับใหม่ซึ่งเป็นบัตรเลือกตั้ง2ใบ
อืม
นะครับซึ่งพรรคเล็กเนี่ย
อืม
ครับ
ถ้าอยู่กันอย่างเก่าเนี่ยก็ล้มหายตายจากแน่ๆนะครับก็มาเป็นพรรคแตกแบงค์พันไปซะ นะครับขณะเดียวกันท่านนายกเองเนี่ย ก็ได้รับประโยชน์เพราะยังไงคนกลุ่มนี้ก็ไม่ไปไหนหรอกครับก็ยังชูมือให้ลุงตู่เป็นนายกอยู่ดีใช่ไหมครับ
อ่าใช่ใช่
อืม
คุณธรรมนัสเองก็สมประโยชน์คือแทนที่จะกลายเป็นคนไร้ที่ยืนในพรรคใช่ไหมครับก็กลายเป็นคนมีที่ยืนในฐานะเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเพราะนั้นทุก
อ่า เป็นรัฐบาลครับ
เรื่องนี้จะบอกว่าเป็นละครก็บอกได้ครับเพราะทุกอย่างมันจัดฉากไปหมดเรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะนั้นผมอยาก
อาจารย์คะแต่ว่า
จะเรียนว่า เรื่องนี้ไม่มีดราม่าครับเรื่องนี้เป็นละครธรรมดาครับ
อาจารย์คะแต่ว่าหลายคนเนี่ยก็มีความฝันนะคะว่าสิ่งเนี้ยมันจะเป็นตัวเลือกที่ถ้าในอนาคต3ปอไม่เหนียวแน่นเหมือนเดิมเนี่ยก็จะทำให้3ปอกลับมาตะลุมบอนกันเองเรียกว่ากลับมาได้ไหมแต่ว่ามันจะกลายเป็นรอยร้าวที่ถ่างกว้างอย่างที่ไม่เคยเป็นจากตัวเลือกมากมายที่มันมีแวดล้อมมาเนี่ยค่ะอาจารย์ว่าเป็นไปได้ไหมคะ
ครับ สำหรับตัวผมนะฮะ
ผมก็ยังเชื่อว่าคุณป้อมกับนายกนี่ยังไงเขาก็ อะไรล่ะไม่ได้สาบานแต่ก็มันร่วมเป็นร่วมตายกันมาตลอดนะ
อืม
เข้ามาการเมืองนี่เป็นหุ้นส่วนกันชัดเจนนะครับมันอาจจะทำอะไรที่
ค่ะ
ไม่ถูกจังหวะไม่ถูกใจกันบ้างเนี่ยแต่ในสุดก็เลือดย่อมข้นกว่าน้ำนะครับ
ครับ
อืม
คือผมคิดว่า 3ปอเนี่ยถ้าเราเคยดูหนังนะครับหนังซีรีส์ชื่อ
ค่ะ
Band of Brothers นะครับก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ ในการ เพื่อนตายสหายศึกเนี่ยนะครับมันอาจจะมีความ มุมมองไม่
มันอาจจะนั่นกันบ้าง
เหมือนกันบ้างครับแต่ไม่ได้หมายความว่า
กินใจกันบ้างนะ
ต่อไปจะหันปืนมายิงใส่กันไม่มีหรอกครับ
ใช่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 
นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่ากลุ่มที่อาจจะไม่ได้ชื่นชมลุงตู่หรืออะไรเนี่ยนะครับผมคิดว่าเอาเวลาไปพัฒนานโยบายแล้วไปเอาชนะใจประชาชนมันน่าจะเป็นประโยชน์กว่า
ค่ะ
นะครับคือการไปคาดหวังในสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันเสียเวลาเปล่าครับแล้วมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอถามเรื่องพรรคร่วมต่ออีกนิดนึงค่ะอาจารย์สำหรับพรรคประชาธิปัตย์นะคะมีอยู่52เสียงนะคะภูมิใจไทยมีอยู่62เสียงค่ะทั้งสองพรรคนี้เนี่ยจะได้รับเอฟเฟกต์อะไรจากกรณีนี้บ้างไหมคะ
ผมเรียนเลยนะครับว่าด้วยตัวเสียงเนี่ยนะฮะสองพรรคเนี้ยเขาไม่ได้รับผลกระทบหรอกครับ นะครับผลกระทบจริงๆอาจจะไปอยู่ที่พรรคชาติไทยพัฒนา
มี 12 เสียงค่ะ
นะครับเพราะว่ามี12เสียงซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดกลุ่มที่ออกไป21มันก็ยังพอเกื้อๆนะครับ
อืม
แต่ทันทีที่พรรคเล็กบอกว่ามาบวกอีก10เนี่ยนะครับพรรคชาติไทยพัฒนาเนี่ยครับ
เป็น 31
อยู่ยากครับที่จะรักษา2เก้าอี้1ว่าการทรัพยากรกับ1ช่วยเกษตรเนี่ยอยู่ยากครับคือยังไงจะอยู่ครบเนี่ยไม่ครบแน่ยังไงต้องหายไป1นะครับเพราะว่าพรรคที่จะเกิดใหม่เนี่ยนะครับจะพรรคอะไรก็แล้วแต่ยังไงเขาขอ3แน่นอนเพราะตอนนี้ตัวเลขเข้าไปถึง31แล้ว
อืม ค่ะ อืมอืม
นะครับเพราะนั้นพรรคที่จะกระทบที่สุดวันนี้คือชาติไทยพัฒนาครับส่วนจะว่าการหรือช่วยหรือจะยังไงเนี่ยโอกาสจะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรเนี่ยสูงสุดครับตอนนี้
อืมค่ะถามอาจารย์สุขุมทิ้งท้ายแล้วกันค่ะอาจารย์คะ เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้ประชาชนเราเห็นได้หรือเปล่าคะว่าสุดท้ายเรื่องการเมืองไทยก็เป็นเรื่องน้ำเน่าเป็นเรื่องของละครที่เป็นการ
ไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ว่า
ไม่ใช่ไหมคะ
ก็คือ เวลาเราคิดเนี่ยเราอาจจะคิดว่าการเมืองเนี่ยมันน่า จะเป็น ประโยชน์ต่อประชาชนทั้งหมดแหละนะหลักการน่าจะอิงอยู่ตรงเนี้ยแต่ว่าข้อเท็จจริงก็คือ คนเป็นนักการเมืองบ้านเราเนี่ยเขาสมประโยชน์ฝ่ายเขามากกว่า มองถึงเรื่องนโยบายประชาชนนะ
อืม ค่ะ
คือเป็นการ พูดกันตรงก็คือเล่นการเมืองจริงๆอ่ะไม่ได้มองดูว่า เล่นการเมืองเพื่อประโยชน์ของประชาชนเป็นหลักนะ